สวัสดีครับ ตอนนี้อันนี้มีแผ่น VCD ภาพยนตร์ไทยเรื่องคนไฟบิน โลโก้แฮปปี้โฮมเอนเตอร์เทนเมนต์ สหมงคลฟิล์มเดอะแชนแนล มาแมนยูเอสและอาเทหนังแอคชั่นดีโอซีดีถ้าไทยราคาตกที่189 บาท ซึ่งแทนที่ดูหนังครับ มีเรื่องย่อเจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือแฮปปี้โฮมสหมงคลฟิล์มดานิยู ก็อยู่ด้านนี้ แล้วก็ VOCD ประเทศไทยแอคชั่น มีจุก2แผ่น ดีโอซีดีเครื่องกันเครื่องโชว์มีจุก2แผ่นผลิตเมื่อเมษาไม่ใช่มีนาคม 2550 เมื่อช่วงก่อนวันพระบูชาปิดพระเรียงใบศอกใบผ้าและวันอีกพระเรียง และ วันสากีสังกง วันแนวไทย นะครับ แผ่นท้ายๆกับ DVD นะครับโลโก้แฮปปี้โฮมสหโลโก้ฟรีดานินยูเนี่ยใบหญ้า สภาพก็ยังใหม่อยู่นะครับพอดูได้ วงเราดูได้แน่นอนเกิด 100% แผ่นที่2ยังใหม่อยู่ ยังใหม่และมีแผลก็มีรอยร้าวนะครับดูได้แต่แน่นอนเกิด 100% ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ